กูจะใช้กำลังเข้าแย่งชิง ให้ขวากูตายพระองค์ท่านแมงไกนินโยนั้นทรงยุติธรรมอยู่แล้วพระองค์ท่านถ้าพระองค์ท่านไม่เปลี่ยนพระทัยหม่อมฉันจำเป็นต้องปกป้องบ้านเมืองราชบัลลังก์เนี่ย
ท่านนะระวังนะท่านนะ
เมื่อองค์ราชบุตรอรัญญาได้ทราบความว่าให้พระองค์นั้นไปครองเมืองหน้าด่าน จึงเกิดคิดการกบฏ
ไปหนีก่อนแล้วท่านนะ
ในแผ่นดินพม่า ต้องการได้บัลลังก์วังหลวงจากองค์พระราชบุตรชเวลอง เฮ้ เฮ้เฮ้ ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับเราขอพักเรื่องราวในแผ่นดินพม่าไว้สักครู่ และฉากนี้นะท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับพระเอกของท่านนักร้องของคุณ เสียงปรบมือดังๆต้อนรับให้กับพระเอกผู้นำทีมงานนพรัตน์ไม้หอมรับบทเป็นมังราย
สวัสดีสาวผักไห่ทุกท่านนะครับ
ลูกก๊อฟชวนชม
ไปที่ไหนก็ร้องเพลงที่นั่น
ลูกอม
ได้ทุกจังหวัดแหละ
ชวนชื่นและครูแปงชวนชมครับชื่อ
โอกาสหน้า พี่จะมาหา
เสียงปรบมือหน่อยครับ
ใหม่ ไม่ลืมคนชื่อ วิไร บ้านผักไห่ อยุธยา
สุดยอด
แม่คุณคนสวยพี่จะมาช่วยทำนา ข้าวมันขึ้นราคา อยากมีพ่อตาทำนาดู พี่คนจรขาดที่นอนขาดดวงเด กลับไปบอกพ่อแม่ เพื่อให้แก รับรู้ พี่มีพัญญาเป็นชาวนา คงน่าดูจะได้เป็นยา เป็นปู่ พอเลือกไอ้หนู มันชาวนา ข้าวขึ้นราคา อย่าลงว่าใจ เสียหนุ่ม พี่อยู่ไกล หัวใจมันกลุ้ม ร้อนรุ่มดังเดือนเมษา น้ำตาลใกล้หมดจะให้พี่อดอะไรหา ไม่นานพี่ก็ กลับมา มามั่นสาวนาชื่อว่าวิไล โอกาสหน้าเข้าพรรษา เทศกาลคอยพี่โกนไม่นานพี่กลับบ้านกรุงไกล พี่ค บางกอกไม่เคยคิดหลอกดังคำใคร ก็เพราะพี่รัก ปักใจ แม่สาวผักไห่ อยุธยา
สุดยอดสาวผักไห่
เล่นที่ไหนแล้วก็ร้อง
อ่า
สถานที่
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามชมทางไลฟ์สดด้วยแล้วก็
ครับผม
ท่านผู้ชมทาง หน้าเวทีนะครับชาวผักไห่นะครับชาวพระนครศรีอยุธยาขอบคุณคณะท่านเจ้าภาพนะครับที่จัดหานพรัตน์ไม้หอมผักไห่นะครับ
ครับ เอาไมค์มอนิเตอร์ขึ้นหน่อยพี่
เอาขึ้นไปไหน
เอาขึ้นมาข้างบนอะไร
เขามาเออเร่งเสียงขึ้น ทุกตัวเลยนะพี่
ข้าวขึ้นราคาอย่าลงว่าใจ เสียหนุ่ม พี่อยู่ไกล หัวใจมันกลุ้ม ร้อนรุ่มดังเดือนเมษา น้ำตาลใกล้หมด จะให้พี่อด อะไรหา ไม่นานพี่ก็ กลับมา มามั่นสาวนาชื่อว่าวิไล โอกาสหน้า เข้าพรรษา เทศกาล คอยพี่ก่อนไม่นานกลับบ้านกรุงไกล พี่คนบางกอกไม่เคยคิดโลกดังคำใคร ก็เพราะพี่ รัก ปักใจ แม่สาวผักไห่ อยุธยา
ใครปรบมือดังๆงวดนี้ถูกหวยทุกคนครับ โอ้โหร้อนเงินกันทั้งหมู่บ้าน
อ้าวใครก็อยากถูกหวย
กูมาตบด้วย
นี่ จะบอกให้ฟัง
ยังไง
ว่าแต่หัวหน้านี่เก่งนะ
อ่า
วันก่อนเล่นนครผมก็ร้องสาวนครปฐมสาวนครชัยศรี
เออ อ่า
วันนี้เล่นผักไห่ร้องสาวผักไห่พรุ่งนี้เล่นปลาจีนกูอยากจะรู้มึงจะร้องเพลงอะไรปลาจีนอ่ะ
เออ
ภาษาปาจีน
เออ
มึงร้องยังไง
เอาร้องไงมา
โอกาสหน้าพี่จะมาปลาจีน
โอ้
ไปกินโอวันติน
ร้องไป
วันจีนเนอะ
ที่ปลาจีนสองโมงเช้า
นี่ปีนี้จะเป็นอย่างนี้แล้วเหรอ
ร้องไปเรื่อย
ไปรับรางวัลกันดีกว่าไป
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณลงน้ำใจ
ไปไปดิเจ๊
สาวผักไห่บทเพลงสาวผักไห่
ครับ
อ่า
อันนี้มาทั้งหมดผักไห่หรือยังเนี่ย
มาแก้บนวันนี้อยู่ไกล
แก้บนเออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวถ้า
อยู่กลางทุ่ง
เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้คนไม่เยอะกว่านี้เดี๋ยวย้ายเข้าตลาดดีกว่า
ไม่ชีวิต
โอ้โห
มาก็หลงเข้าไปในหมู่บ้านขายปลาเลยเขาเขานั่งคัดปลาใหญ่เลย
เออหลงเหมือนกันแหละ
เออ
ครับ
กูก็ถามบอกพี่บ้านงานที่มีลิเกเนี่ยไปทางไหน
ลง เออ
ไอ้นั่นมันพูดมากูก็ตกใจเหมือนกัน
ว่า
เป็นอะไร
เมียงปลาตัวกันเนียงบอกเลยไอ้เหี้ยไปเจอพม่า
ถามผิดคน
ไปเข้าบ้านผิดเลย
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะครับรางวัลน้ำใจที่มีให้กับพระเอกผู้นำทีมงานนะครับ
ครับผม
เออขอบพระคุณมากครับไอ้หาถ้ารู้ว่ารางวัลดีอย่างนี้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย
มึงมาทำไมเมื่อวาน
เพราะว่าเจ้าภาพใจดีจังเลย
โอ้เจ้าภาพใจดีกับข้าวอร่อยทั้งนั้นเลยแกงส้มสุดยอด
สุดยอด เมื่อกี้ไปกินพะโล้มา
เป็นยังไง
ไอ้เหี้ยเหลือแต่น้ำแล้ว
มึงมามึงมาเย็นนะ
ช้าขอบคุณครับเออมาเย็นด้วย
ครับสำหรับงานนี้นะครับเป็นงานแก้บนนะครับเจ้าพ่อนอนทุ่งนะครับ ขอกราบขอบพระคุณคณะท่านเจ้าภาพนะครับท่านกฤษณะนะครับ ไพศาลนะครับแล้วก็คุณวีรยานะครับกลิ่นสุคนนะครับ
ครับผม
เจ้าของรถเกี่ยวข้าวราชโดนะครับ
ครับ
ที่ได้จัดหานพรัตน์ไม้หอมทำการแสดงในงานแก้บนก็ขอให้ ขาดสินบนนะครับก็ขอให้ทางคณะท่านเจ้าภาพนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับแล้วก็มีกำไรทุกๆปีนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทางคณะท่านเจ้าภาพปีลิเกและที่ชมกันนะครับ
ครับผม พวกมือครับแล้วก็วันนี้
อาจจะเข้ามาลึกไปสักนิดหนึ่งนะครับ
วันนี้ก็ตั้งใจแล้วแต่งเพลงมาขอบคุณเจ้าภาพเหมือนกัน
ขอบคุณเจ้าภาพเอาได้เลย
เฮ้ยใช่
ครับผม
เจ้าภาพนั่งชมอยู่
อ่ะเรียงแถวเลยพี่ต๊อกขึ้นเลย
เอาขอบคุณ
ลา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 
ลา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 ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณท่านมาเราก็ดีใจท่านจากไปเราก็ขอบคุณ นพรัตน์ก็แพงแสดงไม่ดีนะคุณโทรหามันก็ยากเย็นไม่จำเป็นไม่ต้องหาหรอกคุณ
ไม่จำเป็นไม่ต้องหาหรอก
โอกาสหน้าฟ้าใหม่ชมพรเทพพรทวีครับ
เอ้ย พรเทพเขาอยู่โบสถ์ล่าง
ใครแต่งเพลงนี้มึงเนี่ย
ครับแต่ง
ใครแต่งเพลงนี้
แต่งกันเอง
มึงเชียร์ตรงไหน
อ้าวทำไม
ท่อนไหนที่ว่าเชียร์
อ้าวมีชื่อนพรัตน์ไหม
มี
เออแล้วกูไม่เคลียร์ตรงไหน แต่เสียอย่างเดียวโทรหามันก็ยากเย็นไม่จำเป็นไม่ต้องโทรหรอกคุณ
พูดไปเรื่อย มังลายนามของข้าพเจ้า
ที่ยังไม่มีงานว่ากระสือลอยเชื่อกู
ไม่ถึงขนาดนั้น
วันนี้เราต้องออกจากสำนักดาบ
อ่ะ
หลวงพ่อบอกว่าให้เราเข้าไปใน
จดหมายหาท่านน้ามังมหารามินเก็บจดหมายไว้ดีๆนะ
จดหมายอยู่ข้านี่ไง
เก็บไว้ดี
เออ มังมหาราเมียจำชื่อไว้ดีนะเข้าไปในเมือง
แล้วเดินทางเออช่วยๆ
พี่มังลายค่ะ
ไอ้เรื่องมันชอบ
และพบกับดาวร้ายฝ่ายหญิง
สวัสดีค่ะ
ปาริชาติอนันต์ครับ
ตายแล้ว
นี่คือหลานสาวคนสุดท้องของไอ้อนันต์
พี่ค่ะแม่ค่ะ เมื่อกี้นะคะมาจากบ้านค่ะความมั่นใจเนี่ยเต็มร้อยเลยค่ะแต่พอมาถึงหน้าบ้านพี่มังลายใจเต้นตุ๊ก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 กันอยู่บอกไม่ถูก
อีเหี้ยนั่นเล่นดีแล้วเนี่ย
ตายแล้ว เดี๋ยวจะสร้างความมั่นใจสักหน่อยดีกว่า
เอาเอา
ไม่กล้าเข้าไปหาพี่มังลายเอ๊ะถามใครดีนะ
เชื่อไหม
เจอแล้ว พี่ลำโพงพี่ลำโพงเจ้าค่ะอยากจะทราบว่าแม่ยาสีเนี่ยสวยไหมคะ
ไอ้เหี้ยคุยกับลำโพง
อะไรเนาะ
ฮะ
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 แหม ปากหว จริงๆเลยนะแต่ยังไม่พอหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวถามอะไรอีกก็นะ
อีนี่เขาคุยกับใครนะ
จ้า พี่ไฟ
เอาอีบ้าคุยกับไฟ
พี่ไฟเจ้าขาอยากจะทราบว่าแม่แยสีเนี่ยสวยไหมคะ ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ฮะ
ฮะ
แหม ปากหวานจริงๆเลยนะคนดูเจ้าขาอยากจะทราบว่าแม่แยสีเนี่ยตอแหลยังคะ
ตอแหลแล้วค่ะ น้องสาวสวยกว่าใครๆจะมองมองไปก็สวยแบบจริงๆน้องสาวสวยกว่าใครๆจะมองมองไปก็สวยแบบจริงๆอยากถามน้องอย่างจริงใจว่ามาหาใครหรืออีหน้าส้นตีน
เฮ้ย เอ้า
น้อยหน้าตาก็สวยขนาดนี้
นี่ชวนชื่นมาด้วยเหรอ
ไม่เยอะอะไรเงี้ยบอกให้
มาหาใครจ๊ะ
มาหาพี่มังลาย
ชื่ออะไรนะ
พี่มังลายอยู่ไหม
หาใครนะ
มาหาพี่มังลาย
อยู่ข้างในเลยมันกำลังรออยู่เลย
จริงเหรอ พี่มังลายค่ะพี่มังลาย
โอ้ยหญิงอีหาจิก เฮ้ย อีหาเอ้ย มานี่
อืม
เด็กก็หายใจไม่ออกหรอก
กูก็นึกว่าจะไม่ห้ามซะแล้ว
เข้าไปคุยเข้าไปคุยเลย
ฮะ
เข้าไปคุยเลย
พี่มังลาย
มีอะไรเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าพูดพลาด หน้าหักหน้าแตก
โอ้โห โอ้ยมีถนอนเงาะเลยบอกหน้าฮะ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะหนูยอมได้
มีอะไร
ที่หนูมาวันนี้ ไม่มีธุระมาไม่ได้หรอคะ
จะมีธุระที่จะไปเหมือนกันเนี่ย
จะไปไหน
ออกจากสำนักดาบ
ใช่
เป็นอะไร
เป็นโควิดปะเนี่ยเป็นโควิดป่ะอีหญิงมาสวอปเขาก่อนมา
ไอ
เอ้ย
หนูไม่ได้เป็น
น้องก็ตรวจมาแล้ว
อ๋อ
จะมาไอมาระแวงอยู่
หนูไม่ได้เป็นหนูฉีดยาแล้ว
มึงฉีดยาอะไรมึงฉีดยาอะไรหญิง
วัคซีนฉีดวัคซีน
อ๋อฉีดวัคซีน
อ๋อฉีดยา
แค่โควิดไงควาย
อ๋อ
วัคซีนวัคซีน
คือที่มาที่เนี่ยบอกตรงๆนะว่าอยากได้พี่มังลายอะทำผัว เช
อีเหี้ย
อีเหี้ยขึ้นซะต่ำเลย
อีสัตว์เพลงเก่ามาก
ดูที่มึงจะไปยังไง
บ้า คุณชอบไหมคะไหมครับผู้ชาย
ออกไปออกไปไม่ชอบ
เชฟบ้า แล้วที่ผมออกมา ดาวตา
สู้เขาลูก
เราสู้น้อย ว่าคุณคุณผมดู
ต้องประคองไป
สองสี่สาม
ไอ้แกประคอง
โอ้ย
กูจะช่วยน้องมัน
มึงไม่ร้องทับยังไงล่ะ
มันลื่นเมื่อกี้เนี่ย
อีห่าจริงนี่ก็ล้มไม่ดูเลย
อีสัตว์ที่ก็ล้มไม่มีทรงเลย
เห็นยางงตัวไหน
มึงไม่รับกูเหรอฮะ
ตัวไหนมานี่รอเสียบอย่างเดียวเลยมึง
มีปัญหากับพี่เนาะ
สู้เขาลูก
สู้เขา
ล้มไม่มีหลักเลย
ออกไป
มันแน่นอ่ะ ต้องยกออก
ยังอีก
อ่ะเดี๋ยวเย็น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 
อะไร
ร้องเพลงนี้ไม่เหมาะ
มึงนี่ขยันเบรกจริงไงนะ
ร้องเพลงนี้ไม่เหมาะ
ทำไมร้องไม่ได้
มึงร้องเพลงนี้ได้แต่มึงต้องเอาเนื้อกู เออ
อ่ะมึงร้องมาเลย
ไม่มีอก
เฮ้ย
ให้ยกออกอกเล็กอย่างนี้ไปยันทีนะเธออีดอก
ปากดีนะมึงเนี่ย
ปุ๊บปุ๊บกูไม่ชอบเลยเนี่ย
ทำไม
ก็นี่ไงมาปั้มนี่ไงไม่ชอบไง
ก็ใจเย็นดิก็ไล่ไปดิ
เอาหรือเปล่าอยากได้ใช่ไหม
ฮะ
อยากได้
เอาดิ
อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยว
ยังเว้ย
ยังยังยังใจเย็น
หัวใจ ชีวิตควายจะไปไหนดีวะ
ออกไป
ไม่เล่นลาตองก็ตาม
ไปไม่ชอบ
ก็ขอเบอร์
เดี๋ยวพระอาจารย์เห็นแล้วไม่ดี
เราเราพี่ให้ก็ยังก่อน
ไม่ไปใช่ไหมไม่ไปใช่ไหม
เล่นตัวก่อนอย่างนั้นนะคะ
เล่นเหมือนลิเกว่างงานนะมึง
ไม่เจ็บตัวนะที่เขาไม่หาคนเลยนะมึงบอกเขาหน่อยที่สะกิดบอกเขาหน่อยว่าว่างอยู่
เออเดี๋ยวปีหน้าเขาหาแล้ว
มันจะเป็นมันจะตายมันจะร้ายมันจะดีจะลองสักทีมันจะเป็นยังไง
โอ้ย มึงจะบินไปไหนหญิง
นี่ไม่หาพ่อมั้งก็เขาตีมาตอนเราแค่กูพี่เนี่ยไม่ไหนอะฮะ
เอ้ามึงจะบินไปไหนมาพามเขาหญิงร้องไหม
มา เอาใหม่เอาดีๆ
มันจะเป็นมันจะตายมันจะร้ายมันจะดีจะลองสักทีมันจะเป็นยังไงอะ
มึงยังจะขี่ม้าอีกเหรอ
อะไรของ
ที่ผายขี่รถก็งงทางพออยู่แล้วยังจะขี่ม้าอีก แล้วเดี๋ยวขากลับกลับพร้อมกันเลยเดี๋ยวกูแวะบ้านปลาสลิดอีก
แล้วมึงจะตีทำไมให้กูโดนตบเนี่ยฮะ
มึงก็ลองให้มันถูกเนื้อสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจับทั้งผัวทั้งวงเลย มันจะเป็นมันจะตายมันจะร้ายมันจะดีจะลองสักทีมันจะเป็นยังไงวะ
เหมือนเดิม
ไม่เข็ด
ไม่ยอมสอน
ไม่เข็ดอีเหี้ยนี่สู้ตีนด้วย มึงนี่มันไม่เข็ดจริงๆ
เออไอ้เหี้ยหัวหลุดเลย
หมดงานนี้ไปเช็คสมองแล้วบ้างนะ
ไม่ยอมใช่ไหม
กลับไปเถอะเดี๋ยวพ่อรู้ไม่ดี
หญิงเออ วิกหลุดแล้วอีหญิงนี่ผมจริงมั้ยน่ะ
เฮ้ยของจริงมันไอ้เหี้ย
เออนึก
ไม่ใช่วิก
มันจะเป็นมันจะตายมันจะร้ายมันจะดีจะลองสักทีมันจะเป็นยังไงอะปากแดงไม่ยอมผัว
ไอ้ เล่นแน่
ปากแดงไม่ยอมผัวและน่าใช่รู้จะมาผู้ชาย
ไอ้เพลงเหี้ย
ไอ้มังลายมึงไม่เอามึงโยนมาเดี๋ยวพวกกูสามคนจัดการให้
อ๋อไปจัดการต่อนะ
เฮ้ยมึงจัดเลยเดี๋ยวกูเอง
มาใหม่ด้วยมาใหม่ด้วยข้างหลังอ่ะ
เอาละครับ
อีหนูอยากมีผัวลูก
เฮ้ยโอ้ย
ป๊อป
ช้า
เฮ้ยเฮ้ย แป๊งแป๊ง แบบเที่ยวอ่ะ เที่ยวจริงเลย โอ้โห โอ้ โดนตัวนี้ไปนะ
โอ้ยแตกเลยนะ ระนาดรัว
เอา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 
เฮ้ย
โอ้โหกูก็คิดว่านพรัตน์จะมาหือมา
เป็นยังไง
เฮียลงไปอยู่แค่เนี้ย โอ้โหเล็กมากเลยนะ
จัดการ
กลับบ้านไปซะเลยนะอีเหี้ย อย่ามายุ่งกับผัว
เอาอยากมีผัวไหมดิมาหาป๋าป๋าจะให้
มึงไม่ยอมอ่ะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาล้ม
อีดาว ดาวยั่วตัวนี้กินอ่ะดาวยั่วนี่เล้าหรือมาก
ปีนี้เตะนางโกงแล้ว
ไปไป ไปเข้าไปเร็ว
และทางด้านนี้
นะ
กระบฏอลองยา
ช่วยด้วย นะ
โอ้โห
กำลังไล่ล่ามังมหารามินและ
มึงวิ่งหนีนำหน้าทำไม
เจเรชัย
ราชบุตร เปลี่ยนพระไทยเถิดพระยังไงอย่าทำอย่างนี้เลย
โอกาสสุดท้ายของพวกเจ้า มาเข้าร่วมกับข้า ไม่งั้นก็ยอมตายซะดีๆ
ผมฉันก็ยอมตายเรียกอ่ะ ช่วยด้วย เฮ้ยช่วยด้วยเร็ว เฮ้ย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  ตายซะหนึ่งแล้ว สมน้ำหน้ามึง
ยำสุริยายอแสง
ยำเหี้ย มึงยำ มึงยำอะไรมึงบอก ขอโทษ
มาด้วยกัน มาด้วยกันสุขภัณฑ์เองแล้ว
มึงดูสิไม้บุกป่ะ
ห่วงกูเนาะ
เออ
เดี๋ยวก่อนครับ
เดี๋ยวมึงจะเป็นใครกันช่วยเราด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้นั่นเมายาบ้าขึ้นนั่งร้านแล้วนะ
ไอ้จเลชัยอะไรของมึงเนี่ยลงมา
อุ้ยกลัวตายอะพี่
เอาไม่ต้องกลัวแล้วมีคนมาช่วยแล้ว
สวัสดีครับนี่คนในเมืองใช่ไหมเนี่ย
ครับ ใช่ข้าในคนในเมือง
ใช่แล้วเห็นคนนกจำได้
มันเป็นเอกลักษณ์เว้ยที่จะต้องการสิ่งใด
เออผมเป็นเด็กวัด
ช่วยเราด้วย
ผมเป็นเด็กวัดสี่คนพระอาจารย์ ฝากจดหมายมาให้กับทหารที่เขาชื่อมังมหาลามก
ไม่มี
มังมหาโอนติน
ไม่มี
มังมหารามิน
ถูกแล้ว
เออมี
เออ อะไรของมึงอ่ะ
มึงพูดอะไรเนี่ย
ข้านี่แหละมังมหารามิน
ที่ท่านเป็นผู้สำเร็จความใคร่ใช่ไหมครับ
เฮ้ย
แต่บ้าแล้วไงกูแก่ป่านนี้เลยกูอายนะไปทำงั้นไม่ได้แล้ว
เขาเรียกอะไรผู้สำเร็จ
พูดเป็นราชการ
ครับผม
เออ
อาจารย์ผมเอ่อให้จดหมายมาจดหมายจดหมายอยู่ไหนจดหมาย
จดหมายแล้ววะ
อยู่ที่มึงอ่ะ
มึงเก็บอยู่คนเดียวเนี่ย
เออ
จดหมายมีกี่ใบวะ
ใบเดียว
เอาไปเดียวดิ
เขียนมีสองใบอะ
ยังไงแน่
มึงหยิบไป
กระดาษแข็งกระดาษอ่อนเนี่ย
กระดาษแข็ง
ที่มันมันแย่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  เฮ้ยอยู่อยู่นี่อยู่นี่ครับนี่
จดหมายเหรอ
ครับผม
จดหมายจากใคร
อาจารย์ผมสี่คนครับ
จดหมายจากอาจารย์
เขาบอกว่าเอามาให้ท่านมังมหาราวิน
จดหมาย ลืมลืมพี่หรือยังละน้องจดหมาย
โอ้โหท่านนะ เฮ้ยมึงทำกับท่านน้ากูอย่างนี้ได้ไง
มึงทำอะไรกูเนี่ย
คนนี้ให้เกียรติแล้วไม่ถีบด้วยเนี่ย
เฮ้ยนี่นี่ตัวหลักนะเว้ย
ต๊อบข้างหน้ากันนี้ไอ้ต๊อบข้างหน้าก่อน
ไอ้บ้า มึงทำให้เรียบร้อยอะไร
เฮ้ยพี่ต้องไปข้างหน้าพี่ใหญ่
เร็วมาคาดหน้าให้
กูคนในเมืองนะเนี่ย
ผ้าเพื่อหลุดแล้ว
มึงจะทำอย่างนี้
ข้างหน้าแล้ว
ท่านนะ
เอาเพลงส้นตีนเลยมาร้องลืมลืมพี่
โอ้
ไอ้อาลองยามึงยืนรอแก๊กรอจะสักแป๊บนึงก่อน
เออแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อน
พวกเจ้านี่มันใช้ไม่ได้จริงๆเลย
ขอโทษขอโทษลืมไปว่ามันมาตรฐานวันนี้
จดหมายนะ อาจารย์ของเรามีชื่อไหม
ท่านนาเล่นไปเลยท่านนาเล่นไปเลยไม่ต้องห่วง
เออเออแต่งตัวให้เลย ฮะ หมาย
มึงก็
สหายรัก
หาอะไรยึดดิ
เออให้มันดีๆดิวะ
เออมึงยึดให้หน่อยมึงยึดให้หน่อย
เออให้มันดูเข้าท่าหน่อยอายอะไร
โอ้ย
โอ้
อยู่เฉยๆมึงอยู่เฉยๆ
ย ไอ้ไม่ต้องแล้ว
ไอ้ ไอ้แปงเกินไปแล้วมึงเกินไปแล้ว
ไปละ
เออ
เล่นอย่างนี้ไม่ถีบหัวเขาเลยอ่ะ
อ้าวได้เหรอ
เออ ได้เฮีย อายชลินเป็นตะลองก็นะ
โอ้โห
อย่าบ้าเหรอ สหายรักฝากลูกศิษย์ทั้งสี่ไว้เป็นทหารด้วยจากเพื่อนรักตู้ห่าว
ใครคือตู้ห่าววะ
ไอ้ตู้ห่าวไอ้เพื่อนรักของข้าฝากลูกศิษย์มากบฏอลองยาจับตัวมัน
จัดการ
เฮ้ยระวังระวังเว้ยพวกมึง อ้าว แพ้แล้ว
พามันเข้าเมือง ส่วนพวกเจ้าทุกคนตามข้าไปข้าจะพาไปเป็นทหาร
ไป เก่งนักเหรอ
ไปครับนะ
ไอ้ชุดเขียวใครวะ
ท่านผู้ชมผู้เกียรติที่เคารพนะครับและ
ไม่ได้สู้นะ
บัดนี้มังราย ได้จับกบฏอลองยาได้ นำขึ้นเฝ้าโดย